ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน OverTopup นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่มารับชมกันเนาะวันนี้จะมาแนะนำ สกอร์สทรีก นะครับที่ ผมค่อนข้างเจอใน rank บ่อยนะครับไม่ว่าจะทุกๆ rank แหละที่เคยไปมาแล้วก็ในระดับ top serv นะครับแล้วก็ ในงานแข่งนะครับไม่ว่าผมจะดูแข่งย้อนหลังเนี่ยมันมีอะไรที่แบบ เขาใช้เยอะๆบ้างนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะฮะสำหรับวันนี้นะครับมันยังมีกิจกรรมในนั้นอยู่เนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหลือ7วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับ เติมคูณ2 CP นะครับสำหรับใครที่แบบ เล็งปืนไหนไว้อะแล้วแบบว่า ไม่อยากรอแบบเฮ้ยเดี๋ยวมาค่อยเติมเนี้ยมันก็อาจจะได้แหละแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มาบ่อยนะครับปีใหม่ปีที่แล้วมันก็เหมือนจะไม่มีมั้งคูณ2 CP อย่างนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมแบบรอปืนนั้นปืนนั้นอยู่นะครับก็ผมแนะนำนะให้ค่อนข้างที่จะเติมรอไว้ก็ได้นะครับเติม CP รอไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ลองไปสมมุติรอ skin ไหนวนกลับมาเงี้ยก็ลองไปหาคลิปว่ากระดานนั้นอ่ะมันใช้กี่ CP นะครับแล้วก็มาเติมคูณ2รอไว้ดีกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเหมือนเราเสียแบบ ครึ่งหนึ่งของ skin ของราคา skin นั้นเนาะประมาณนั้นนะครับแนะนำเลยว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ นะ สำหรับใครที่หาร้านเติมถูกกว่าเติมเองนะครับแนะนำร้าน OverTopup นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับมีประกันการ refund อะไรทุกอย่างนะครับลองทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเนาะลิงก์อยู่ด้านล่างมีหลากหลายช่องทางเลยนะครับใต้คลิปนั่นแหละนะฮะ ไปเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ สกอร์สทรีก นะครับที่จะแนะนำกันนะครับว่า มันมีหลักๆในกี่อันที่ผมมองว่า ไออันพวกนี้ใช้แล้วแม่งเปลี่ยนเกมได้แต่อย่างที่บอกครับผมขอย้ำไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ ดีนะครับแต่ค่อนข้างมีปัจจัยในการใช้มันนะครับสำหรับ สกอร์สทรีก นะครับบางคนเนี่ยดูจากสตรีมเมอร์บางคนที่เขาแบบมีนะครับบางอันเขาไม่กดแบบได้แล้วตั้งแต่กลางๆเกมแต่เขาไม่กดยันจบเกมเพราะอะไรบางคนก็อาจจะเคยเจอแล้วก็สงสัยตรงนั้นนะว่าทำไมไม่ใช้ให้หมดอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ซึ่งหลักๆเนี่ยมันมีไม่กี่อันหรอกครับที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วมันเปลี่ยนเกมได้ใช้แล้วมันมีประโยชน์มากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเดี๋ยวเราจะ ยกตัวอย่างเฉพาะอันที่มีประโยชน์ก่อนนะครับก็คือ1 UAV นะครับอันนี้นะครับ แล้วก็รถบังคับนะครับ Hunter Killer Drone นะครับแล้วก็ Counter UAV เนี่ยผม ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นคนใช้แต่มีแหละแต่นานๆทีนะครับแต่อันนี้คือใช้บ่อยนะครับในงานแข่งเนี่ยสามอันนี้คือใช้บ่อยมากนะครับเพราะว่ามันการันตีคิวได้มันสามารถใช้เคลียร์พื้นที่ได้ดีเช่นรถบังคับวิ่งไปทางไหนเนี่ยมันก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยวันๆแล้วว่าเฮ้ยรถบังคับมาทางเนี้ยมันจะมีคนตามมาแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ สำหรับ3อันเนี้ยในงานแข่งเจอบ่อยแน่นอนใน rank ก็เจอทุกตานะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับที่ผมมองว่ามีประโยชน์เลยก็คือน่าจะเป็น SAM Turret แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบอันที่แบบใช้แล้วมันฆ่าได้อะไรฆ่าได้ตรงนี้ก็อาจจะตัดออกไปนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเราเป็นคนที่แบบยิงได้อยู่แล้วอ่ะเอา skill Operator ไปฆ่าก็ได้เอาระเบิดไปฆ่าก็ได้ยิงปืนฆ่าก็ได้เอาอันนี้มา support ทีมเอาให้มันเล่นง่ายให้ทีมมันเล่นลื่นๆไม่แพ้ในจังหวะที่แบบเฮ้ยไอจังหวะเนี้ยมันไม่ควรแพ้แต่มันเสือกเสียเพราะฝั่งตรงข้ามใช้ของแล้วเราไม่มีอะไรไปทำลายมันเนี้ย SAM Turret นะครับมันค่อนข้างที่จะเกรียนในระดับหนึ่งก็คือวางไว้แล้วเวลามีอะไรอยู่บนฟ้าเนี่ยเช่นของหรือ UAV อะไรต่างๆเนี่ยเช่น UAV Hunter Killer Drone Hunter Killer Drone ไม่น่าทำลายนะครับแต่พวก UAV พวกCounter นะครับพวก อะไรนะ Chopper นะครับ Stealth Chopper นะครับแล้วก็ Chopper Gunner Advanced UAV VTOL Gunship เนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะทำลายด้วยนะครับ เป็นอะไรที่เคาน์เตอร์ของที่มันใช้แล้วมันอยู่กลางอากาศไว้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เอาง่ายๆคือมันสามารถ ทำลายอาวุธที่มันล็อกเป้าอัตโนมัตินะครับก็คือไอ้พวกนี้อาจจะไม่เกี่ยวแหละ swarm อาจจะทำลายให้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะมันเป็นการทำงานอัตโนมัตินะครับ ลองไปใช้ดูนะครับแต่บอกเลยว่ามันมีประโยชน์นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นเราเลยนะครับถ้าเขาแบบกด UAV มาแล้วเราวาง SAM Turret ไว้เนาะเป็นของที่มีประโยชน์นะครับอธิบายเยอะหน่อยนะสำหรับ SAM Turret เพราะว่า บางคนอาจจะไม่ชอบแหละใช้แล้วมันไม่ได้ kill ไม่ได้อะไรแต่ว่า ผมมองว่า ทีมหนึ่งควรจะมีสักคนหนึ่งนะครับที่เน้นของ support ไปเลยนะครับแล้วนอกนั้นก็เอาของใช้ค่าอย่างพวกไอ้พวกนี้เอาก็ได้นะครับที่ของช่วยกันเนาะ UAV Hunter อะไรเงี้ยคงไม่ต้องพูดหรอกสามอันเนี้ยมัน standard อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครมือใหม่ที่แบบเฮ้ยเพิ่งมาเล่นจริงมันใช้ทำอะไรอันนี้ UAV กดแล้วเปิด map นะครับมันจะสแกนเป็นคลื่นคลื่น wave wave ไปในแต่ละ wave ว่าณตอนนั้นมีศัตรูอยู่ตรงไหนจะขึ้นเป็นจุดแดงๆใน minimap นะครับ Shock RC นะครับเวลากดไปเนี่ยรถบังคับก็จะวิ่งไปเรื่อยครับวิ่งไปหาคนที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ช็อตคนคนนั้นนะครับวิธีที่จะ หลุดจากไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเราต้องกดปุ่มยิงรัวๆนะครับกดแบบยิกยิกยิกเลยอะกดค้างไม่ออกนะต้องกดยิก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 นะครับ กดแบบรัวๆนะครับประมาณนั้นนะครับมันจะออกไวมากยิ่ง rank สูงๆเนี่ยอยู่ไม่เกิน1วิอะ 0.5 0.7 วิคือหลุดแล้วนะครับเป็นผมเนี่ยถ้าผมรู้ว่าเอ้ยรถบังคับช็อตเนี่ยผมกดกึกกึกแป๊บเดียวหลุดแล้วก็สวนในคนที่มันวิ่งตามรถมาได้เลยก็เป็นอะไรที่แบบ โคตรสะใจนะครับแล้วก็ Hunter Killer Drone นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะ แพ้ทางพวก trophy นะครับในระเบิดคลิปที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้จบเดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำระเบิดหรืออุปกรณ์เนาะมันก็คือ trophy นั่นแหละนะครับตัวนี้จะแพ้ trophy แต่ว่า ถ้าใช้ถูกจังหวะอย่างที่เคยครับมันวิ่งกันมา 2-3 ตัวใกล้ๆตรงนั้นนะถ้า Killer Drone ไประเบิดตุ้มตรงนั้นตายหมดครับ มันเป็นอะไรที่โกงนะครับถ้าใช้ให้ตรงจังหวะปาให้เป็นนะครับแล้วก็แต้มมันกินน้อยด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง damage แรงนะครับโดนเฉียวๆนี่ก็คือลดเกินครึ่งหลอดแน่นอนนะครับ สำหรับ3อันนี้ก็อธิบายแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ SAM Turret ก็อธิบายไปแล้ว Predator Missile ครับ อารมณ์เหมือน Hunter Killer Drone ครับ แต่ Predator Missile เนี่ย เราเปิดมาปุ๊บเราจะสแกนศัตรูได้เลย ระหว่างนั้นอ่ะเราจะสามารถบอกได้เลย ระหว่างที่รอแบบไม่กี่วิเราสามารถมองแล้วก็call เกมกับเพื่อนได้นะครับ มันมีประโยชน์ในการช่วยให้เห็นเลยว่าทั้ง map เนี่ยมันมีใครอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เราจะสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะให้มันลงตรงไหนเราก็ปัดหน้าจอนะครับ พอเราเจอเป้าหมายแล้วก็กดคลิกที่หน้าจอรัวๆนะครับ มันก็จะลงไปฟิวไปเลยนะครับ แพ้ trophy เหมือนเดิมครับ เหมือน Hunter Killer Drone อันนี้แพ้ trophy ครับ แต่เวลาใช้จริงๆ มันไม่มีคนถือ trophy แล้ววิ่ง ใช่ไหมครับ มันก็ต้องถือมีดแล้ววิ่ง มันก็คงควักออกมาไม่ทันแล้ว ถ้าไม่เทพจริงๆนะครับ ผมก็บอกงี้ก่อนนะครับ อันนี้ถ้าใช้ถูกจังหวะอารมณ์เหมือน Hunter Killer Drone เลย แต่อันนั้นจะล็อกอัตโนมัติ แต่นี้เราจะล็อกแบบ manual นะครับ ใช่ไหมฮะ มันสามารถเอาไปทำลายพวกหุ่นยนต์ได้ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมแม่นพอนะครับ เปิดในจุดแล้วมันได้จุดที่ดีๆหน่อยนะครับ มีพวกเครื่องบินพวก VTOL หรือกันไอ้พวกเนี้ยนะครับ Predator Missile ผมเคยลองแล้วนะครับ เล็งไปที่พวกของพวกเนี้ยมันทำลายตุ้มเดียวหายเลยนะครับ มันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายสถานการณ์นะครับ แต่ว่า คุ้มค่าจริงๆก็คือจังหวะที่เขาขับ จังหวะที่เขาเคลื่อนย้าย หรือจังหวะที่เขาแบบ move ไปที่ต่างๆ ก็คือเปลี่ยนที่เล่นแล้วอ่ะ จังหวะนั้นเขาจะวิ่งเกาะกลุ่มกันไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเล่นด้วยกันเดินด้วยกันอะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าเรายิงลงไปได้ใจจังหวะนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าหลาย kill แน่นอนนะครับ ผมเคยสูงสุดได้แค่แบบจังหวะที่แบบกดมาแบบถูก timing เป๊ะๆเนี่ยเก็บ3-4ตัวนี่คือสะใจมากๆนะครับ ใช้แต้มแค่เท่าไหร่อ่ะ700อ่ะไม่ใช่ของใหญ่เลยนะ ของแค่เลเวล2นะครับ ใช้แต้มแค่700ตุ้ม4 kill เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเอ้ย กดจังหวะดีๆ เราไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยง ไม่ต้องไปวัดคมเลยนะ ไอ้พวกปีศาจเจอนี่ก็ตายเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Predator Missile นะครับ พวกป้อมปืนพวกอะไรเงี้ย อันนี้รู้สึกว่ายังใช้ยากอยู่ Lightning Strike ใช้ได้ครับ แต่ผมมองว่ามันจังหวะเดียวเลยอ่ะ มัน ตายก็ตายเลย ถ้าไม่โดนก็คือเหมือนใช้ไปฟรีๆเนาะ มันจังหวะเดียวมันค่อนข้างที่จะแบบ ผมก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ ป้อมปืนวางไว้มันสามารถไอ้นี่ได้ก็จริง แต่ว่า มันก็พังง่ายเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราสับมีดวิ่งไปแล้วก็เอามีดไปฟันป้อมปืน 2-3 ที ป้อมปืนก็แตกแล้ว ถ้าเทียบกับ 800 แต้มกับประสิทธิภาพผมเชียร์เป็น Predator มากกว่า แต่ถ้าใครชอบแบบ เฮ้ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะก่อนใช้ กดปุ๊บวางปั๊บปล่อยแม่งไปเลยก็ป้อมปืนก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ XS1 Goliath นะครับ ก็หุ่นยนต์อย่างที่รู้กันครับ ความเกรียนมันระดับท็อปอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับ กดถูกจังหวะนะครับ มีเพื่อนช่วยชงให้นิดนึงนะครับเนาะ เช่น เราเข้าหุ่นยนต์มา ให้เพื่อนวาง trophy ช่วยหน่อย ในจุดที่เราจะเอาหุ่นยนต์ไปยืน แล้วก็ได้แต้มยึดจุดอะไร blah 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 นะครับ ให้เพื่อนแบบคอย cover หน่อยว่ากลัวคนจะแบบ เกรียนๆเนี่ยแบบมาปุ๊บเอาอันนั้นมายิงยัดเลยอะแบบมันพีชีพเพื่อให้หุ่นยนต์ระเบิดและให้เพื่อนมันมาโถมอะไรเงี้ย เราก็ให้เพื่อนชงให้ช่วยสักนิดนะครับหุ่นยนต์จะเป็นของที่เกรียนมากๆนะครับแล้วรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าหุ่นยนต์มันยิงเนี่ยรู้สึกว่าในเดี๋ยวนี้มันแรงกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะผมโผล่หน้าเจอมันถ้าคนยิงเป็นๆเนี่ย ไม่เกินครึ่งวิครับหน้าแหกก็คือกลับเกิดใหม่นะครับแล้วเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ได้สวนเว้ยเอาจริงมันไม่ได้สวนแล้วมันไม่ใช่แบบ ยิงแป๊บๆแตกเหมือนพวก UAV อะไรเงี้ยเนาะมันถึกโคตรโคตรนะครับสำหรับหุ่นยนต์นะครับก็มีวิธีแก้มันอยู่ก็คือ EMP ไม่ก็ Predator Missile ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเราแก้ EMP ไม่ได้ เราแก้ Predator ได้ก็เช่น ให้เพื่อนช่วยเอา trophy ไปวางใกล้ๆหุ่นยนต์ที่เรายืนยึดจุดอะไรเงี้ยมันก็ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มันโกงโกงโกงขึ้นมาใหญ่นะครับเนาะ ตัวนี้แม่งคือระดับ top เลยโหมด hardpoint ถ้าลงถูกจังหวะอะไรถูกจังหวะนะครับเป็นอะไรที่เกรียนมากแต่ข้อควรระวังของมัน เราเรียกมันลงมาเราจะอยู่บนหุ่นยนต์ไม่ได้นะครับ เราต้องไปกดสวมใส่ชุดหุ่นยนต์มันก่อนเนาะฝั่งตรงข้ามสามารถแย่งของเราไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ กดใช้ให้ถูกจังหวะอย่างที่บอกครับใช้ถูกจังหวะของที่ผมพูดมา ทุกอย่างในคลิปนี้นะครับ โกงมากๆทุกชิ้นนะครับ ทั้งใน rank ในงานแข่งเจอหมดนะครับ แล้วก็ Cluster Strike นะครับ ของเกรียนๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าด่านไหนไม่มีหลังคาบังมันนะครับ มันสามารถทำลายทุกอย่างได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ช่าง trophy นะครับ trophy กันได้สักลูกอะพอลูกที่2มาก็แตกกระเจิงหมดนะครับ มันเป็นของที่คุ้มค่าครับ ใช้แต้ม 950 แต่ว่าปล่อยฝน missile อารมณ์เหมือน Predator Missile ครับ แต่ว่าปล่อยมาเป็นฝนเลยนะครับ โดยที่กดเราเลือกจุดที่เราจะวางปุ๊บ แล้วก็ปล่อยให้ฝน missile ลงมาเลย โดยไม่ต้องไปเล็งไปอะไรปล่อยแม่งมาเลยนะครับ มันก็ตุ้ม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 นะครับ เป็นอะไรที่เกรียนนะครับ เคลียร์จุดแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่ใครไม่ค่อยกล้าเข้า ไม่ค่อยกล้ามาแบบแวบๆอะไรเงี้ย ไม่เหมือนพวกOblisator เนี่ย มันเข้ามาทีหลัง Cluster Strike นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่า Cluster เนี่ยมันไม่ได้โดนปุ๊บแล้วมันตายปั๊บเหมือน Cluster นะครับ มันจะค่อยๆลดนะครับ มันจะสามารถรอดไปได้เนาะ แต่ว่า Cluster ที่ยังโกงตั้งแต่ ในอดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะ ก็คือมันโดนตุ้มมันหายเลยนะครับ แล้วไม่ค่อยมีอะไรกัน มันไม่มีอะไรกันได้นะครับ แล้วเช่นถ้าปล่อย Cluster ลงมาแล้วพวกเครื่องบินพวกอะไรพวกเนี้ยพวกของอะไรอย่างเงี้ยไปขวางมันนะครับ มันยิงมันก็โดนในของพวกนี้เหมือนกัน แล้วก็ทำลายให้เหมือนกันนะครับ ผมถึงบอกว่าเหมือน Predator Missile เลย แต่ว่ามันใช้ง่ายกว่า แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันโกงกว่าใช้ง่ายกว่าก็ใช้แต้มเยอะกว่านั่นเองนะครับ ตามราคาที่เราต้องจ่ายไปนะครับเนาะ พวกอันอื่นนะครับ Napalm กับ Stealth เนี่ย Stealth ผมเห็นมีคนใช้บ่อยนะตอนเนี้ยมันก็ค่อนข้างดีแหละ ถ้ากดถูกจังหวะผมก็ไม่ค่อยได้มองแบบเลยนะ เนาะรู้สึกว่า เจอมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า มันก็ถึกกว่า UAV ประมาณนึงนะครับเหมือนยิง UAV 2 ลำแล้วกันเหมือนเอาปืนเนี่ยเอาปืนที่เราใช้เล่นกันเนี่ยยิง UAV 2 ลำนะครับถ้าในเกมนั้นมี LMG อยู่เราก็ปล่อยวางได้เลยอาจจะตายสักตัว2ตัวแล้วก็ คนที่เล่น LMG ในทีมเราก็ยิงได้หมดนะครับ แต่อย่างที่บอกครับพวกนี้ถ้าเราเอาตรงนี้กดถูกจังหวะแล้วมันอยู่ภายในจุดพอดีอ่ะ ถ้าเขาเอาพวก Stealth Chopper มากันจุดเนี้ยเราเอาเนี้ยวางทับก็คือไอ้เครื่องบินนี้ก็คือแตกหมดนะครับก็เป็นอะไรที่ มันก็มีของแก้นะครับไม่ใช่ไม่มีของแก้ไม่ใช่มันจะโกงซะขนาดนั้นนะครับ ส่วนต่อมาที่ผมแนะนำนะครับก็ จริงๆเลยเนี่ยมันมีอยู่2ชิ้นครับก็คือ2อันเนี่ย ที่ผมรู้สึกว่าแม่งใช้แล้วแม่งโกงนะครับแล้วก็ Advanced เนี่ยใช้แล้วก็โกงเหมือนกันแต่อย่างที่บอกครับมันค่อนข้าง ถ้าเราใน rank สูงๆเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งถ้าเราเห็นจุดแดงๆเราก็อ่านเกมได้แล้ว นะครับว่ามันจะมาตรงไหนนะครับใน rank สูงๆหรือในงานแข่งเนาะ Advanced เนี่ยก็อาจจะแบบเอามาก็ได้แหละให้มันแบบ เราไม่ต้องไปคำนวณเราไม่ต้องไปอ่านให้มันรกสมองไม่ต้องอ่านเกมให้มันหนักสมองนะครับถ้าเอามาแล้วก็จะรู้เลยเหมือน UAV เลยแต่แค่เพิ่มเติมคือมันจะบอกทิศทางที่คนที่เราสแกนเจอตอนนั้นนะครับว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนกำลังวิ่งไปทางไหนนะครับเราจะอ่านเกมได้ง่ายกว่า ที่แสดงเป็นจุดแดงๆทื่อๆบน map เหมือน UAV อันถูกๆนั่นเองนะครับแต่คุ้มค่ายังไงผมก็ยกให้ UAV นะครับเพราะยิงแป๊บๆแม่งก็มาใหม่ละยิงแป๊บๆมันก็มาใหม่ละนะครับก็ค่อนข้างที่จะแนะนำ UAV มากกว่านะครับแต่ใช้ได้แหละแต่ผมมองว่าประสิทธิภาพกับแต้มของมันที่ค่อนข้างมากๆเลยนะครับเยอะกว่า EMP อีกผมแนะนำใช้ EMP แม่งค่อนข้างที่จะโกงกว่าด้วยแล้วก็ EMP นะครับของ top tier เลยนะครับในคลิปนี้นะครับ ผมใช้แทบทุกเกมนะในโหมด Hardpoint นะครับเนาะ เป็นของที่โกงมากๆครับเพราะว่า ของต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกระเบิดอะไรเอ่ยพวก skill นะครับ skill เช่นพวกโล่อะพวกโล่พวกอะไรเงี้ยที่มันวางไม่ได้อะเนาะหรือพวกอะไรต่างๆเนี่ยอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรากด EMP ตุ้มนะครับในขณะที่มีของอยู่หรือว่ากดไอ้พวก Swarm มาพอดีกด Advance มาพอดี กดพวก Napalm พวก Chopper พวกอะไรหรือ VTOL ที่เราขึ้นไปบังคับเองแล้วก็ยิงเองเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามเขากดถูกจังหวะนะครับของพวกนี้ที่ผมพูดไปหายทั้ง map นะครับหายหมดเลยนะครับแล้วก็ศัตรูหรือเราเนี่ยที่โดน EMP System นะครับหน้าจอเราจะแบบวิ่ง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 เหมือนแบบระบบมัน error อ่ะปุ่มเราก็จะมองไม่เห็นกระสุนปืนเราก็จะไม่รู้ว่าเหลือกี่นัดนะครับบางคนที่แบบยังไม่ชินกับปุ่มใหม่หรือเปลี่ยนปุ่มใหม่เนี่ยก็เจอ EMP เข้าไปมองไม่เห็นปุ่มก็มีนะครับแต่ว่า minimap เนี่ยผมไม่รู้มันยังมองเห็นอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าผมก็จำไม่ได้นะเพราะผมไม่ค่อยได้โดนมันไม่ค่อยมีคนใช้นะครับแต่ผมเนี่ยชอบใช้เพราะว่า มันสามารถทำให้ทีมเล่นง่ายครับให้ทีมแบบสามารถที่จะปลอดภัยอ่ะถ้าสมมติเขาวางของแบบเอ้ยจุดเนี้ยมันทุ่มของเพื่อมันจะพลิกเกมเรา เราสามารถ confirm ชัยชนะด้วยการที่แบบกดติดแม่งตุ้มทำลายหมดเลยทำลายของนั้นหมดเลยแล้วเราก็โถมโถมเข้าไปเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันสามารถสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เราได้เปรียบได้เลยนะครับสำหรับ EMP นะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแนะนำนะครับ ถ้าพูดถึงไอ้ที่เราบังคับเอง มันก็จะมีพวก chopper พวก VTOL พวก gunship เนี่ย ผมค่อนข้างเชียร์ chopper มากที่สุดนะครับ VTOL ได้แหละ แต่ VTOL เนี่ยถ้า มันบังคับไม่เซียนจริงๆ 2 อันเนี้ย ถ้าบังคับไม่เซียนจริงๆอ่ะแป๊บเดียวอ่ะมีคนยิงของคุณแตกแล้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ไอ้พวกเนี้ยนะครับเนาะส่วนอื่นก็ไม่ค่อยมีแล้วว่าว้าวแล้วที่ผมพูดมานี่คือ ไออันหลังๆอ่ะนะครับ ส่วนมากก็เจอใน rank นะครับ แต่อันแรกๆครึ่งคลิปแรกเนี่ย จะเจอในงานแข่งซะส่วนใหญ่นะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ใครหาร้านเติมเกมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเนาะสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ